สิบเอ็ด ประโยชน์ของเมล็ดฟักทอง หญิงกินได้ ผู้ชายกินดี สาย healthy ไม่ควรพลาด ฟักทองนอกจากเนื้อจะมีความอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์ไปจนถึงเมล็ด ดีต่อผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็ก วัยรุ่นหรือผู้สูงอายุ ใครที่ยังไม่เคยลิ้มรสของฟักทอง ลองไปชิมดูได้เลยนะคะ ว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะ ประโยชน์ของเขามันมีมากมายจริงๆเลยค่ะ เป็นของดีต่อสุขภาพอีกหนึ่งอย่างที่สาย healthy ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เมล็ดฟักทองกับ สิบเอ็ด ประโยชน์ที่คุณอาจไม่รู้ก็ได้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ ดีต่อฮอร์โมนเพศชาย ในเมล็ดฟักทองสามารถยับยั้งการเปลี่ยนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเป็น ดี เอช ที ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดอาการบวม การบริโภคเมล็ดฟักทองเป็นประจำในชีวิตประจำวัน หรือการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสามารถช่วยเรื่องฮอร์โมนในเพศชายได้ค่ะ แต่พี่เล็กว่านะคะ การกินเมล็ดฟักทองนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ มันจะมีแบบว่ากระเทาะเปลือกแล้วกับไม่ไม่กระเทาะเปลือกนะคะ ถ้าใครแบบว่างๆมากๆก็ลองแทะแบบว่าเอามาแทะคล้ายๆเม็ดกุยจี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสีขาวๆค่ะ แต่ว่ามันจะเปลือกมันจะบางกว่ามันเอ่อเม็ดกุยจี้นะคะ มันจะนิ่มกว่ามากเลยค่ะ แต่สำหรับพี่เล็กพี่เล็กขอขอบาย <laughs> ขอกินแบบที่มันกระเทาะเปลือกแล้วนะคะ มันก็สะดวกดีถุงละยี่สิบบาทอะค่ะ บางทีใส่เกลือเกลือดำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาทานกับข้าวต้มค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ หรือไม่ก็ทานเป็นของว่างโดยไม่ต้องใส่เกลือก็ได้นะคะ เป็นของว่างมันแท้กินเล่นบางทีแบบว่าบางทีหิวนี่ก็แก้หิวได้เหมือนกันนะคะ เมล็ดฟักทองนี่ก็จะดีแล้วก็มีประโยชน์ มันจะมีแร่ธาตุสังกะสีด้วยนะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ ลองลองหามากินดูนะคะ ราคาไม่แพง นอกจากบางทีเราของกินเล่นจะเป็นพวกถั่วใช่ไหมคะ ถั่วเมล็ดอัลมอนด์หรือว่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วนอกจากนี้นะถั่วลิสง อันนี้ก็จะเป็นขอแนะนำเมล็ดฟักทองอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้จะดีมากเลยนะคะ ลองลองลองหามาซื้อทานดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เคี้ยวเพลินๆนะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบแทะก็ลองที่มันมีเปลือกก็ลองแทะดูก็แก้เหงาปากดี แต่ถ้าสมมติว่าของพี่เล็กนะ ขอขอกินที่มันแกะแล้วงี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ สองค่ะ ช่วยปรับความดันโลหิต แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกาย โดยเฉพาะโรคความดันโลหิตสูง โพแทสเซียมยังมีบทบาทในการควบคุมความดันโลหิต แต่ถ้าแมกนีเซียมต่ำเกินไปจะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และเป็นผลพวงผลพวงนะคะ ให้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด การทานเมล็ดฟักทองนะคะ เป็นอีกทางเลือกที่ดี เพราะเพียงหนึ่งออนของเมล็ดฟักทอง มีปริมาณแมกนีเซียมที่แนะนำต่อวันถึงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ สาม ค่ะ ส่งเสริมสุขภาพหัวใจที่ดี เมล็ดฟักทองนะคะ ดีต่อระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งทำให้หัวใจของคุณแข็งแรงได้ในระยะยาว และยังมีกรดอัลฟาและไลโนเลอิก ซึ่งเป็นไขมันโอเมก้าสาม ช่วยให้ไตรกลีเซอไรด์ต่ำ และช่วยปรับระดับคอเลสเตอรอลได้เป็นปกติด้วย โอเมก้าสาม ก็มีในเมล็ดฟักทองด้วยนะคะ ไม่ต้องกินน้ำมันปลาเลยค่ะ อาจจะอาจจะมีไม่มากเท่าน้ำมันปลานะคะ แต่ก็ยังก็ยังมีโอเมก้าสามนะคะ ลองหามาทานดูได้เลยค่ะ สี่ ค่ะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แมกนีเซียมในเมล็ดฟักทองเป็นแร่ธาตุนะคะที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ มีโปรตีนและไขมันที่สามารถลดความเร็วในการดูดซึมของน้ำตาล ในเลือดได้ด้วย ห้า ค่ะ สำคัญต่อการเจริญพันธุ์ของผู้ชาย สังกะสีเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อการเจริญพันธุ์ของผู้ชาย และการบริโภคเมล็ดฟักทองขนาดหนึ่งออนซ์จะได้ปริมาณสังกะสีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสังกะสีต่อวัน ซึ่งเท่ากับ สอง มิลลิกรัม นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและมีผลต่อการป้องกันตัวอสุจิ เนื่องจากมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วมีดีกว่าอันนี้เรากินถุงละ ยี่สิบ บาทนะคะ ที่ที่พี่เล็กซื้อค่ะ มันก็จะดีกว่าที่เราไปซื้อซิงค์ที่มันเป็นเม็ดๆมา อันนั้นจะมีราคาแพงกว่าที่เป็นอาหารเสริมอะค่ะ สำหรับพี่เล็กกินกินอันนี้ก็คือเหมือนกับเรากิน กินขนมไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แทนที่เราจะซื้อขนมพวกกุ๊บกุ๊บก๊อบก๊อบมาใช่ไหมคะ เราก็ซื้อเป็นเมล็ดฟักทองมาเอามากินอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนเรากินเป็น two in one กินขนมด้วยแล้วก็เป็นยาไปในตัว แล้วมันก็ยังดีกว่าเรากินเป็นอาหารเสริมนะคะ เมล็ด ถ้าสมมติว่าเราซื้อเป็นยาอาหารเสริมที่เป็นธาตุสังกะสีมันก็จะราคาแพงกว่านะคะ สู้เราซื้ออันเนี้ยมันถุงละยี่สิบบาทมันก็จะดีกว่านะคะ อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะที่พี่เล็กแบ่งปันให้นะคะ ต่อไปค่ะ หกช่วยให้นอนหลับฝันดี หากคุณกำลังมองหาของว่างยามค่ำคืนที่ดีต่อสุขภาพ เมล็ดฟักทองเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะที่ดีที่สุด เพราะในเมล็ดฟักทองอุดมไปด้วยไอออนและกรดอะมิโนทริปโตเฟน ซึ่งช่วยส่งเสริมระดับ เซโรโทนินในสมอง และทำให้เกิดการผ่อนคลาย และช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นในเวลากลางคืนค่ะสำหรับอันนี้ที่ใครนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เรากินเมล็ดฟักทองนี่ ทักตอนเย็นเนี่ยก็จะดีเหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้เวลานอนหลับก่อนนอนก็ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ากินเสร็จแล้วนอนเลยนะคะ ก็ต้องทิ้งไว้สักชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงถึงจะจะดีนะคะ แล้วค่อยนอน อันนี้มันก็จะช่วยเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งให้รู้สึกว่าหลับสบาย อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับหรือนอนยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าต้องกินยานอนหลับ ลองกินเมล็ดฟักทองนี้ดูนะคะ จะจะช่วยมากเลยค่ะ ดีกว่ากินยานะคะ ดีกว่ากินยานอนหลับพูดง่ายๆนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยมากๆเลย ลองซื้อมามันไม่แพงเลยนะคะ ถุงละ ยี่สิบ บาท อย่างที่พี่เล็กแนะนำ อาจจะ ไม่มากนะคะ ถุงละ ยี่สิบ บาทเนี่ยเรามาเนี่ย ที่บางทนทำไมพี่เล็กถึงจะแนะนำอันนี้ก็คือตัวเองกินอยู่ก็เลยรู้สึกว่าราคามันไม่แพงมากอะค่ะ แล้วแต่ถ้าคนจะกินยี่ห้อที่ดีกว่านี้หรือยังไงก็อาจจะจะมีนะคะ แล้วแต่แต่ว่าที่ที่พี่เล็กใช้อยู่กินอยู่เนี่ยคือราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีด้วยก็คือจะแนะนำมานะคะ ก็คือเดี๋ยวตอบข้อต่อไปเลยนะคะ เจ็ดค่ะ มีเส้นใยอาหารในเมล็ดฟักทองเพียงหนึ่งออนของเมล็ด มีเส้นใยประมาณ ห้า กรัม และสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยค่ะ แปด ค่ะ อุดมไปด้วยโปรตีนเหมาะกับคนลดน้ำหนัก ความสำคัญของโปรตีนคือช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่และรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างในเมล็ดฟักทองร้อยกรัมนะคะ ให้โปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัม ซึ่งถือเป็นอาหารสำหรับคนที่ลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เก้า ช่วยปรับสมดุลค่า พี เอช ของร่างกาย ในร่างกายของคนเราเป็นค่า พี เอช ที่เป็นกลางนะคะ ถึงด่างเล็กน้อย โดยธรรมชาติแต่มักจะเปลี่ยนไปจากค่าปกติเนื่องจากอาหารแปรรูปมากมาย การบริโภคเมล็ดฟักทองเป็นประจำอาจช่วยให้ร่างกายของคุณนะคะ ฟื้นตัวได้เป็นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ สิบ ค่ะ สามารถเพิ่มฟังก์ชันภูมิคุ้มกัน สังกะสีในเมล็ดฟักทองสามารถทำให้ร่างกายทนต่อความเจ็บป่วยได้มากขึ้น นอกจากนี้สังกะสีจะรวบรวมเซลล์ที่โจมตีเชื้อโรคที่บุกรุกเข้ามาเพื่อป้องกันการติดเชื้อนั่นเองค่ะ สิบเอ็ด ค่ะ สามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของเส้นผม เมล็ดฟักทองเป็นสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเส้นผม เพราะมีแมกนีเซียมและวิตามินอี ซึ่งสนับสนุนการเจริญเติบโตของเส้นผม แม้ว่าเส้นผมอาจจะยาวได้ไม่เร็วนัก แต่การบริโภคเมล็ดฟักทองอย่างสม่ำเสมอมีแนวโน้มที่จะช่วยให้เส้นผมนะคะ ยาวแล้วก็แข็งแรงขึ้นได้ค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่มีเว้นวันเลยนะคะ วันละ สาม คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนเช้านะคะ เก้าโมงครึ่งค่ะ เก้านาฬิกาสามสิบนาที คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆ แล้วก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ สี่ ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ Instragram ไอ จี Twitter แล้วก็เข้ามาคุยกันใน LINE ได้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้ด้านขวามือมุมล่างค่ะ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาก็ได้ค่ะ หรือว่าเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยค่ะ หรือว่าเขียนไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ว่าใครเคยกินเมล็ดฟักทองเรามาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ หรือว่าเคยกินเรามาแบ่งปันกันได้นะคะ หรือสอบถามข้อมูลต่างๆ ก็สอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ